สวัสดีครับ ผมวิสุทธ์ครับ
ผมวิทยาศักดิ์ครับ ก็เป็นตัวแทนของบริษัท Wurth ประเทศไทยนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมกับพี่วิสุทธ์นะครับ จะมาแนะนำสินค้าตัวใบปัดน้ำฝนแบบแรกนะครับ
ครับ
ก็เป็นรุ่น Convention นะครับ หรือว่ารุ่นโครงเหล็กนะครับ ตัวนี้นะครับ วัสดุที่นำมาทำเนี่ยจุดเด่นก็คือตัวยางเลยนะครับ ทนร้อนทนอุณหภูมิได้ดีมากนะครับ โดยเฉพาะบ้านเรานะครับ ในเมืองไทยนะครับ การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเนี่ยมันรวดเร็วนะครับ ขับรถตากแดดอยู่ สี่สิบห้า องศา สี่สิบ องศาเนี่ยอยู่ดีมาเจอฝนนะครับ มันเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างรวดเร็วนะครับ ยางตัวนี้ออกแบบมาเพื่อทนการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิได้ดีมากๆเลยครับ ตัวต่อไปครับพี่เอ
ก็จะขยับมาที่ตัวรุ่นนี้ครับ จะเป็นรุ่น Flat Blade นะครับ โครงจะยืดหยุ่นนะครับ ตัวนี้จะมีใบปัดถึง สองชิ้นนะครับ ปัดได้เรียบกว่านะครับ แล้วก็ยืดหยุ่น
ทั้งสองรุ่นของเรานะครับ จะเป็นรุ่น U-HOOK
ใช้งานง่ายนะครับ
ปลดล็อกง่าย สวมใส่ง่าย
ใช่ครับสำหรับสินค้าใบปัดน้ำฝนของเรานะครับ สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขาย เอส พี Marketing และบริษัท อี เอส ที นะครับ ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ครับ สวัสดีครับ